กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ หก พาย เอมิลี่ตกอยู่ในความเศร้าเสียใจ บิดามารดาด่วนจากไปแบบนี้ เอมิลี่ไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่ไหนอีก ดังนั้นครอบครัวของดาราจึงได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เอมิลี่ตกเป็นข่าวใหญ่ เนื่องจากว่าบิดาเธอกลายเป็นฆาตกร เขาสังหารภรรยาแท้ๆ แล้วยิงตัวเองเสียชีวิต ส่วนสาเหตุสรุปแน่ชัดแล้วว่า เกิดจากการล้มละลายของบริษัท เอมิลี่พอรู้เรื่องนี้บ้าง บ้านเธอเกิดปัญหาเรื่องการเงินมาได้สองปีแล้ว เธอออกจากบ้านตั้งแต่สิบแปด เริ่มเข้าวงการนักแสดง เงินทองที่ใช้จ่ายทั้งหมด เอมิลี่ได้มาจากการเข้าวงการทั้งนั้น และที่สำคัญ เมื่อพ่อกับแม่เสียชีวิต พวกท่านยังทิ้งหนี้ก้อนใหญ่ให้เอมิลี่ เป็นจำนวนเงินอีก ห้าสิบ ล้านบาท โดยที่เงินจำนวนนี้นั้น เป็นเงินที่เอมิลี่ไปเซ็นกู้ให้กับบิดามารดา เพื่อเอามาใช้ในการดำเนินธุรกิจ เอมิลี่ตกที่นั่งลำบาก ทั้งเนื้อทั้งตัวนั้น มีเงินไม่ถึง สิบห้า ล้าน ยังขาดอีก สามสิบห้า ล้านบาทด้วยกัน ด้านดาราเองก็มาช่วยงานศพตลอด ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของคนทั้งสอง นั้นทำให้แฟนคลับยิ่งคิดไปไกลเกินกว่าเพื่อน จนกระทั่งวันสุดท้าย เมื่อจัดงานเรียบร้อย ดาราก็อยู่บ้านกับเอมิลี่อีก เธอมองเพื่อนที่เศร้าเสียใจ ดาราได้แต่ส่งกำลังใจให้เขา ยืมเงินเราก่อนก็ได้เอม ดาราเองก็มีเงินเก็บ ก็ตั้งแต่คุณยายกับคุณย่าเก็บใส่บัญชีให้ มารดาเอาไปลงทุน ยี่สิบ ปีต่อมา เงินจำนวนนั้นก็มีมูลค่ามหาศาล ดารารู้ว่าเพื่อนลำบาก เธออยากยื่นมือเข้าช่วยเหลือ เงินแค่ สามสิบห้า ล้าน จะว่าไปแล้วสำหรับดาราน่ะ มันไม่ได้มากมายไปหรอก เรารับเงินดาราไม่ได้หรอก เอมิลี่ส่ายหน้า ถึงรับไป เราก็ไม่มีปัญญาใช้ให้อยู่ดีนั่นแหละ เอมิลี่มองบ้านหลังใหญ่ที่เคยอาศัย ทรัพย์สมบัติทุกอย่างเคยเป็นของเธอ แต่บัดนี้มันถึงคราวเปลี่ยนมือทั้งหมด เธอนะเอม เราเป็นเพื่อนกันนะ ไม่เอาหรอกดารา ว่าแต่ขอบใจมากนะ ตอนเราลำบาก ดาราไม่ทิ้งเราไปไหนเลย ดาราเห็นเพื่อนเราก็ยิ่งสงสาร เธอพยายามเกลี้ยกล่อมให้เขารับเงิน แต่ไม่ว่าจะยังไง เอมิลี่ก็ไม่ยอมรับเงินจากเธออีก ตอนเย็น ดาราขอตัวกลับบ้าน เธอมานอนเป็นเพื่อนเอมิลี่ตั้งแต่วันแรก จนกระทั่งถึงงานศพวันสุดท้าย พอไปถึงบ้านจึงอาบน้ำ จากนั้นก็โทรวิดีโอคอลหาคู่หมั้น สวัสดีค่ะพี่พาย เป็นยังไงบ้างคะคนสวย วันสุดท้ายแล้วค่ะ ดาราสงสารเพื่อน พ่อของเอมไม่น่าตัดสินใจแบบนั้นเลย แล้วเพื่อนรับเงินหรือเปล่า ไม่ค่ะ เอมไม่ยอมรับ บอกว่าคงหาคืนไม่ได้ ดาราทำหน้าลำบากใจ พี่พายคิดว่ายังไงคะ พี่คิดเหมือนเอมค่ะ ที่เอมมีทุกวันนี้เพราะยังมีกระแส แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กระแสหมด เอมอาจไม่ได้มีเงินมากเหมือนเดิมนะ พอได้ยินแบบนั้นดาราก็ยิ่งทำหน้าเศร้า เฮ้ย ดาราสงสารเพื่อนจัง พี่เข้าใจดารานะคะ พายกล่าวเสียงนิ่ง ใบหน้าแสดงความจริงใจ ก่อนที่จะกล่าวต่อ ถ้าดาราจะต่อสัญญาอีกสักปีเพราะช่วยเอม พี่ไม่ว่าหรอกนะคะ เพราะว่าเพื่อนของดาราก็เหมือนเพื่อนพี่ด้วย เราก็แค่แอบคบหา อย่าให้แฟนคลับเห็น ดาราถึงกับปล่อยโฮออกมาแล้ว เพราะพายยังคงเสียสละเพื่อกันมามาก <laughs> พี่พาย ทำไมตัวถึงดีกับเขาแบบนี้ล่ะ เพื่อนก็สงสาร ส่วนคู่มั่นเองก็น่าเห็นใจ หลังจากที่เธอเริ่มมีชื่อเสียง ข่าวเรื่องว่าเธอคบหากับพาย เป็นอันถูกปฏิเสธไปว่า เราทั้งสองไม่ได้คบหากันหรอก ดาราอึดอัดหายใจไม่ออก เธอต้องเอาชีวิตมาอยู่ในโลกของการตลาด ทั้งๆที่ตัวเธอไม่ได้ต้องการแบบนั้น เธอแค่อยากเป็นนักแสดงที่มีคู่มั่นแล้ว และคู่มั่นของเธอชื่อพาย พี่เข้าใจค่ะ อย่าร้องไห้เลยนะ พายแสนดีกับน้องสาวคนนี้เสมอ ดาราขอคิดดูก่อนนะคะ แต่ดาราคิดถึงพี่พายที่สุดเลย พายได้แต่ยิ้มอ่อน มองคู่มั่นสาวที่กำลังร้องไห้ ไม่ว่าดาราจะอายุมากแค่ไหน สุดท้าย ดาราคือน้องน้อยของพายวันยังค่ำ เมื่อคุยกันเรียบร้อยแล้ว พายส่งน้องเข้านอน ส่วนตัวเองก็กลับไปทำงานต่อ พายช่วยงานคุณแม่ทั้งสอง เธอเป็นผู้ช่วยประธาน ดำเนินงานตามคำสั่งของคุณแม่ มีหลายโปรเจกต์ที่พายดูแลอยู่ แม้ตัวจะอยู่ไกล แต่ด้วยความสามารถแล้ว พายกลับทำให้ทุกงานที่แม่แม่ฝากไว้ ประสบความสำเร็จอยู่ทุกครั้ง เธอถอนหายใจออกมา หยิบกรอบรูปของดาราขึ้นมาดู ริมฝีปากบางจูบลงไปที่รูปถ่าย จากนั้นพายก็ยิ้มออก ห่างกันมาสองปี ดาราของพายโตขึ้น สวยขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้น หากแต่ดารากลับไม่เคยอยากจะทิ้งกันเลย ทั้งๆที่ความจริงนั้น ที่โลกข้างนอก ผู้คนมากมายหลากหลาย มันทำให้ดารามีตัวเลือกได้อย่างเหมาะสม พายภูมิใจมากที่ได้เป็นคนรักของน้อง ไม่ว่าดาราจะตัดสินใจแบบไหน พายคนนี้เคารพความคิดของดาราเสมอ อาทิตย์ต่อมา ดาราทบทวนการตัดสินใจของตัวเองอีกรอบ เธออยากช่วยเอมิลี่ และเธอเองก็อยากจะมีความสุข เธอโทรศัพท์หาคีรดา ก่อนจะพาเอมิลี่เข้าไปหา เมื่อนั่งลง ดาราจึงได้เริ่มต้น ดาราจะต่อสัญญาค่ะ คีรดากับกิ่งการมองหน้ากัน คนทั้งสองเบิกตากว้าง ใบหน้ายิ้มแย้ม ดีไม่ไปเซิงบั้งไฟแล้ว พวกเธอสองคนคิดจนหัวจะปวด ว่าจะเอาใครมาลงเล่นซีรีส์เรื่องใหม่ จริงนะคะดารา กิ่งการรีบถาม แม่เอ๋ย คิดว่าอาจจะต้องเลื่อนการถ่ายออกไป แต่ตอนเนี้ยสวรรค์มาโปรดเห็นเห็น กิ่งการจับมือของดาราขึ้น ดาราเหมือนนางฟ้าเลยค่ะ ที่ได้ช่วยน้าเอาไว้ น้ำตาจะไหลอาบหน้าอยู่รอมร่อ แต่ดารามีข้อแม้นะคะ เธอบอกกับทุกคน คีรดา กิ่งการ และเอมิลี่ แววตาของดาราดูจริงจังมากขึ้น เธอพูดต่อว่า สัญญาคืออีกแค่ปีเดียวค่ะ รีบถ่ายซีรีส์ให้จบ โปรโมท หลังจากนั้น ดาราจะไม่รับงานอีกแล้ว ดาราจะกลับไปเป็นคนธรรมดาค่ะ เธอกล่าวอย่างจริงจังว่า แฟนดาราจะกลับมาเดือนหน้าแล้วค่ะ ดาราจะเดทกับแฟน แต่พยายามจะระวังก็แล้วกัน แต่ถ้ามันหลุดไป ทางช่องปิดข่าวเอาเองนะคะ ขอความกรุณาไม่เสิร์ฟคู่จิ้นมากเกินไป ดาราห่วงความรู้สึกคู่มั่นค่ะ แล้วก็ช่วยย้ำสถานะเดิมก็คือ ดารากับเอมิลี่คือเพื่อนสนิทกัน เพราะปีที่ผ่านมานั้น เธอกับเอมิลี่ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ เพื่อเสิร์ฟความฟินให้กับแฟนคลับ ดาราเองก็เข้าใจอยู่ เพราะมันคืองาน และเป็นเธอเองที่อยากหาอะไรทำตั้งแต่แรก ทว่าหลังจากนี้นั้น เธอตัดสินใจต่อสัญญา เนื่องจากอยากจะช่วยเอมิลี่ อยากให้อีกฝ่ายมีแสง อยากให้เอมมีงาน เอมจะได้เอาเงินไปใช้หนี้ เพราะถึงแม้จะยื่นเงินให้ เพื่อนคนนี้ก็คงไม่รับหรอก ดังนั้นมีแค่ทางนี้ทางเดียว ที่ดาราจะสามารถช่วยเพื่อนได้ เป็นอันว่าผู้ใหญ่ตกลง เอมิลี่เองก็ซาบซึ้งในน้ำใจของดารามาก ไม่คิดว่าดาราจะกลับคำตัดสินใจอีก ที่บอกว่าจะไม่ต่อสัญญา ดารากลับต่อสัญญาให้ เพื่อเอมิลี่จะได้โลดแล่นในวงการต่อ ขอบใจมากนะดารา เอมิลี่มองเพื่อนสนิท น้ำตาปริ่มว่าจะไหลแล้ว แสงนั้นอยู่ไม่นานหรอก หากไม่รีบคว้า ก็เกรงจะเสียโอกาส อาชีพในวงการบันเทิงนั้น มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ หลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ถ้าเกิดเรารับมาแล้ว เรามีโอกาส แต่ไม่รีบตักตวง แสงแสงนั้นจะค่อยๆลอยไปหาคนใหม่ ดาราไม่รอช้า เธอเดินเข้าไปกอดเอมิลี่ ลูบหลังเพื่อนสนิทอย่างปลอบโยน เอม ดาราช่วยเอมได้เท่านี้นะ ที่เหลือเอมต้องทำเอง ในฐานะเพื่อนสนิท ดารายืนข้างเอมเสมอ แต่ถ้าในฐานะคนรักและคู่มั่น ดาราเองก็ต้องให้ความสำคัญกับพี่พายเหมือนกัน เอมิลี่พยักหน้าทางน้ำตา ก่อนจะซบลงที่บ่าเล็ก ขอบใจมากนะดารา เรื่องครั้งเนี้ยเราจะไม่ลืมเลย งั้นไปกินข้าวที่คาเฟ่เอ็มกัน เลี้ยงเราด้วยนะ หิวมากเลย ดาราไม่อยากให้เพื่อนเสียใจ เกรงใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ เธออยากให้เอมิลี่กลับเป็นตัวเองเร็วที่สุด ทั้งสองเดินออกจากตึกด้วยกัน แต่คราวนี้ไม่ได้ควงแขน แต่เป็นการเดินเคียงข้างกัน พอเจอเข้ากับแฟนคลับ ทั้งสองก็หันมาโบกมือให้ ยิ้มทักทายขอบคุณที่สนับสนุน จากนั้นก็พากันตรงไปที่ลานจอดรถ สิ่งที่ดาราทำให้เพื่อนมีแค่นี้ คนที่เอมิลี่ต้องขอบคุณ ไม่ใช่ดาราคนนี้หรอก แต่เป็นพี่พายต่างหาก เพราะถ้าคู่มั่นเธอไม่ยินยอมแล้วล่ะก็ ดาราเองก็ไม่ต่อสัญญาหรอก ในห้องนอนกว้างของตึกเล็ก บนเกาะส่วนตัวของคิม พายอาศัยอยู่ที่นี่มาสองปีแล้ว อย่างพวกคุณยายยังออกไปเที่ยวนอกเกาะบ้าง กลับไทยปีละครั้งสองครั้ง ส่วนพายไม่ได้ออกไปไหนหรอก เธอเอาแต่ทำงาน เพราะโดยปกติแล้ว ถ้าไม่ได้ตามใจดารา พายก็ใช้เวลาทำงานทั้งชีวิต เธอจัดการเก็บข้าวของ แม้ว่าจะมีแม่บ้านอยู่มาก แต่พายกลับทำเองทุกอย่าง และถ้าไม่จำเป็น เธอไม่อยากให้คนเข้ามาในห้องพักเท่าไหร่นัก พรุ่งนี้พายจะเดินทางกลับเมืองไทยแล้ว ครบกำหนดระยะเวลาสองปีที่คุณแม่กำหนดเอาไว้ พอดีกับดาราจะมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ดาราของพี่พายโตเป็นสาว แค่คิด พายก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยอยู่ไม่น้อย ร่างสูงจัดการพับเสื้อผ้า บนเกาะเหลือแค่พายแล้ว ส่วนสองคุณยายกลับไปก่อนหน้า ไปฉลองวันเกิดหลานสาวตั้งแต่เมื่อวาน ส่วนเธอนะเหรอ จะไปฉลองวันเกิดอีกครั้ง กับดาราสองต่อสอง พายยิ้มกลิ่ม นึกหัวเราะขึ้นมา เมื่อนึกถึงสีหน้าหื่นๆของคนรัก เขาจะจับพี่พายกินทั้งตัวเลย เขาจะจัดการพี่พายจนลุกไม่ขึ้นเลย พอเขาได้พี่พายแล้ว เขาจะไม่ทิ้งพี่พายหรอกนะ เขาจะรับผิดชอบพี่พายเอง ดาราก็เป็นดารานั่นล่ะ เรื่องความหื่นยังไม่เคยจางหายไปจากใจของเจ้าตัวนักหรอก พายจัดการเก็บกระเป๋าของบางส่วนไม่ได้นำไปด้วย เธอให้แม่บ้านมาจัดการออกไป เธอมองท้องทะเลผืนกว้าง ผ่านหน้าต่างกระจกบานใหญ่ แสงสีเงินยวงสะท้อนวาววับของคลื่นทะเล กลิ่นหอมของทะเลลอยขึ้น เสียงคลื่นซัดสาดเข้าหาฝั่ง ช่างเป็นภาพที่งดงามนัก แต่ไม่งดงามเหมือนกับการได้เห็นหน้าของดาราหรอก รอยยิ้มประดับบนใบหน้าของร่างสูง อีกแค่วันเดียว เราจะได้เจอกันแล้ว ต้องอดทนนะพาย พายมีความสุขในชีวิตของตัวเอง เธอไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ ขอแค่ได้อยู่กับคุณแม่ ได้ใช้ชีวิตกับคนที่พายรัก แล้วชีวิตจะต้องการอะไรอีกล่ะ พายแง้มหน้าต่างออกไปเล็กน้อย เธอล้มตัวลงนอนบนโซฟาข้างหน้าต่าง พายมองออกไปเบื้องหน้าสักครู่ จนกระทั่งเริ่มรู้สึกง่วง พายจึงจมเข้าสู่ห้วงนิทราแล้ว พายต้องรอดไปให้ได้นะลูก เสียงสั่นเครือของมารดาที่บอกกับลูกสาวตัวน้อยดังขึ้น <laughs> แม่พายไม่ไปพายจะอยู่กับแม่ ฟังแม่ให้ดีพายต้องมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อแม่เพื่อตัวพายเองต้องเข้มแข็งต้องอยู่คนเดียวให้ได้เข้าใจไหม เด็กหญิงพายพยักหน้าน้ำตาไหลอาบแก้มร่างเล็กสั่นระริกทั้งเสียใจร้องไห้หวาดกลัวทุกความรู้สึกเหล่านั้นผสมปนเปในหัวใจไปหมด ทำไมเด็กหญิงตัวเล็กๆถึงต้องแบกความเจ็บปวดมากมายขนาดนี้พายยังเป็นแค่เด็กควรจะได้เล่นได้รับความรักมีความสุขไม่ใช่หรอ เข้าใจที่แม่บอกไหม ค่ะ พายพยักหน้าด้วยความอาลัยอาวรณ์ แม่รักพายนะพายของแม่จะต้องไม่ตายด้วยน้ำมือของพวกเขา มารดาลูบหน้าของลูกสาวช้าๆเด็กหญิงพายพยักหน้าแล้วบอก พายก็รักแม่นะคะ วิ่งพายออกวิ่งเลยหนีไปให้ได้ตอนนี้ มารดาสั่งเป็นครั้งสุดท้ายพายลุกขึ้นแล้ววิ่งหายไปจากบ้านบ้านที่เธอกับแม่อาศัยกันมาสักพักเธอปาดน้ำตาบอกกับใจตัวเองว่า ต้องเข้มแข็งต้องอดทนและต้องอยู่คนเดียวให้ได้นะพาย ภายในวัยยี่สิบเจ็ดสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมร่างเธอหอบหายใจอย่างหนักหน่วงความฝันนั่นมันกลับมาอีกแล้วทั้งๆที่หายไปยี่สิบปี มันหายไปเมื่อแรกพบพายได้เจอกับดาราทว่าวันนี้ฝันร้ายกลับมาหลอกหลอนพายหลับตาลงควบคุมลมหายใจของตัวเองร่างที่เคยสั่นเทาเพราะความกลัวนั้นมันค่อยๆกลับมาสงบ พายลืมตาขึ้นดวงตากลับมาเย็นชาราวกับน้ำแข็งเธอลุกขึ้นก้าวยาวอย่างมั่นคงเธอหยิบปืนพกของตัวเองออกมา พายหอบกระสุนไปทั้งกล่องคืนนี้เธอต้องระบายความโกรธความเครียดแค้นซึ่งมันแอบซ่อนอยู่ในหัวใจออกมาให้หมด กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ